เหมือนเราทั้งหลายที่มีส่วนมามีส่วนของการกระทำ อย่างเราสมาทานศีล นี้ก็ต้องการอยากให้เรารู้จัก เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของ รูปขันธ์อวัยวะส่วนต่างๆเช่นการฆ่า ก็เป็นการกระทำทางกาย การลัก เป็นการกระทำทางกายกิริยาอาการของ อวัยวะส่วนที่เป็นส่วนของร่างกาย แล้วก็การประพฤติผิดในกาม ก็เป็นการกระทำทางกาย การพูดจาก็เป็นการกระทำทางสื่อ สื่อความหมายที่เราเรียกว่าภาษา เป็นอาการออกมาจาก การกระทำในทาง ทางด้านวาจา แล้วก็การที่ท่านห้ามไม่ให้เรามีส่วนการกระทำ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้าน การคบการฉันการทานการดื่ม ก็ต้องระวังอีกเหมือนกัน เพราะการทานบางทีทานด้วยความรู้สึก ที่ไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบก็จะเป็นการทานแบบมีความประมาท มีความรู้สึกสะเพร่า นำให้เกิดโทษเกิดอันตรายจนเป็นเหตุให้ระบบความรู้สึกของเราในส่วนของอาการ รวมของร่างกายมีการคาดเคลื่อนที่เราเรียกว่าระบบประสาทคาดเคลื่อน เมื่อระบบประสาทคาดเคลื่อนสติก็ อาจจะมีส่วน มีส่วน ขาดศูนย์สูตรที่เหมาะสม มันก็เป็นไปอย่างนั้นนี้เราก็มาระมัดระวัง ที่ท่านห้ามไม่ให้ทานอาหารในเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงนี่ ต้องการอยากให้เราได้มีส่วนของการเจริญ เจริญการเป็นอยู่แบบผู้ไม่ประมาท เรียกว่ามีสมาธินั่นแหละ มีสติมีสมาธิ ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องการทานการกินมาก เพราะการทานการกินนั้น มันจะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึก ในทางให้เป็นอุปสรรค ต่อการเจริญ ประเภทให้ความสมบูรณ์ของสติ แล้วก็มางดกันให้มีจำกัดให้มีเวลา แล้วก็สิ่งที่มันเป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกมึนเมา ลืมตนลืมตัวที่เรียกท่านเรียกว่า สิ่งที่มีส่วนให้ยั่วยวนชวนให้เกิดความรู้สึกล่าเริงเพลิดเพลินเครื่องเล่าเล่น ที่เราเรียกว่าร้องรำทำเพลง ภาษาก็พูดกันอย่างนั้น ตลอดถึงการประดับตกแต่ง เพราะปกติเราก็มีความสำคัญมัวเมาอยู่แล้วอย่างน้อยก็ มีความรู้สึกสำคัญตัวสำคัญตนแล้วก็มองไปอีก มองไปเห็นให้รู้จักธาตุแท้ของสภาพของ ของด้านวัตถุที่เราเรียกว่ารูปขันธ์ร่างสังขารแล้วก็มองไปตรงนั้น ไม่มีอะไรที่จะถือว่าเป็นสภาพที่ เรามีกรรมสิทธิ์เป็น สภาวะของธรรมชาติ ของอาการของรูปขันธ์ เราจะได้มองอย่างนี้จะไม่ได้เกิดความรู้สึกมึนเมา เพราะความเมามันมามันทำให้ลืมตนลืมตัว ภาษาท่านเรียกว่าถ้าเมากายก็ลืมแก่ภาษารูปกันเขาพูดอย่างนั้น ถ้ายังหนุ่มยังแน่นก็ ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองปกติคนเรามันก็แก่มาตั้งแต่อ่อนแต่ออก ไม่ใช่ว่าไม่แก่ภาษาแก่คือมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจาก ความรู้สึก ที่เราเรียกว่า ความเจริญ แล้วก็บอกว่าอยู่ในวัย อยู่ในวัยที่มีความรู้สึก ในทางให้เรายอมรับแต่ถ้าเป็นส่วนของวัยของคนอยู่ในสภาพของความเสื่อมแล้วก็เรียกว่าวัยแก่ มันก็มีอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา เราจะว่าเราไม่แก่ก็ไม่ได้เราก็ต้องแก่ของเราอยู่ตลอด อันนี้ก็มองในแง่ให้เกิดความรู้สึกมีอารมณ์คลาย จากความสำคัญยึดถือว่าเป็น สิ่งที่มีส่วนให้เกิดการปกปิด ข้อที่แปดท่านก็เรียกว่าให้รู้จักลดทิฏฐิมานะ การจะนั่งจะนอน ความถือของคนเรานี่มันเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคปิดกั้นจนทำให้เกิดอคติ มีความรู้สึก มีความลำเอียง เห็นคนนั้นเห็นคนนี้เห็นสิ่งนั้นเห็นสิ่งนี้ ก็มองไปแต่ภายนอก มองไปแต่ในจุดทำให้เกิดความรู้สึก ถูกความลุ่มหลงเข้าครอบงำเราก็มาลดกันลงบ้างว่าเราไม่มีอะไร ถึงจะสมมุติว่าให้เป็น เป็นโน่นเป็นนี้ มันก็เป็นแต่เพียงแต่ด้าน ด้านสมมติ แต่ธรรมชาติธาตุแท้มันจะไม่เกี่ยวข้องกับใคร จึงจะสมมติว่าเป็นมนุษย์มันก็เป็นแต่เพียงสมมติ แต่สมมติว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นแต่เพียงสมมุติแต่ต้องมีโอกาสมีอาการประกอบ ดังนั้นเราก็ต้องมีความเชื่อเชื่อในการกระทำ เราก็มาระมัดระวังการกระทำของเรามีเจตนามีการกระทำที่เป็นกุศลหรืออกุศล ถ้ามันยังมีการกระทำยังมีส่วนของการปรุงแต่งด้วยอำนาจของตัณหามันก็ออกมาว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบ อันนี้ เป็นที่ยอมรับอันนี้ไม่เป็นที่ยอมรับทำนองนั้น แล้วก็วางความรู้สึกของเราให้อยู่ในรูปแบบของความเป็นผู้ ทำหน้าที่ อย่างระมัดระวัง การกระทำก็ต้องมีการระมัดระวังการกระทำทางกาย นี้เป็นของเห็นกันได้ง่ายๆเห็นเป็นของไม่ยากไม่ลำบากอะไร การกระทำทางวาจาก็เหมือนกัน เป็นของรู้กันได้ง่ายแต่การกระทำทางใจนี่ ต้องอาศัย ความรู้สึกที่มีส่วนของการบำเพ็ญดำเนินชีวิตตามรูป คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าภาวนามัย มีการเป็นอยู่แบบรอบคอบรอบรู้ เรียกว่ามีสตินั่นแหละ มีสติมีความรอบคอบรอบรู้เพราะการกระทำทางใจ มันไม่มีรูปไม่มีร่างเหมือน ด้านอวัยวะร่างกาย เช่น เพราะการกระทำนั้นส่วนมากมาในรูปบวกและลบ ถ้าเป็นการกระทำแบบรูปบวกเรียกว่าการกระทำในทางส่วนที่มันเป็นส่วนของปุญญาภิสังขาร คือความคิดความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยทางที่ดี เราก็เรียกว่าเช่นไม่โลภ ภาษาเรียกว่าไม่ภาษาไม่โลภ ไม่โกรธทำนองนี้แล้วก็ไม่หลง ความจริงมันไม่โลภนั้นมันต้องมีส่วนอื่น มีส่วนอื่นสัมปยุตด้วย เช่นความเมตตา มันก็ต้องมีส่วนสัมปยุตอย่างนั้น ถ้าสัมปยุตด้วยเมตตามันก็เกิดความรู้สึกสงสารมันก็ไม่สามารถที่จะไปเบียดเบียนด้วยอำนาจของความโลภ ว่า มันก็มีลักษณะอย่างนั้น อันนี้เราก็ต้องดู ดูประเภทที่มันเป็นส่วนลบเช่นเป็นส่วนของ การกระทำทางมโนกรรม โลภอยากได้ของผู้อื่น พยาบาท จิต อากัปกิริยาที่มีลักษณะอาฆาต คือ จิตใจที่มันสัมปยุตด้วยอกุศลอารมณ์ด้วยความไม่ชอบ เราไม่ชอบอย่างเดียวมันก็คิดรังเกียจแล้ว คิดไม่พอใจแล้ว ก็ต้องดูอย่างนั้นนี่เป็นอากัปกิริยาที่มันเป็นมโนกรรม แล้วก็เห็นผิดต่อคันลองที่มันสอดคล้องกับความจริงของความเป็นธรรม ต้องมีสติก็ดูอย่างนั้น ดูการกระทำทางใจที่เราเรียกว่ามโนกรรม ทาง เป็นความดีและความชั่ว เราปฏิบัตินี่ความดีมันก็มีมีโทษได้เหมือนกัน เหมือนเราความ ความรู้สึกที่เราพอใจนี่มันก็มีโทษได้เหมือนกัน ก็ต้องดูต้องวาง วางความพอใจและความไม่พอใจ ออกให้ได้ด้วยความมีสติมีสัมปชัญญะมีอารมณ์ของสมาธินั่นแหละ ถ้าไม่มีอารมณ์ของสมาธิเรามันละออกไม่ได้ มันต้องมีอารมณ์ของความมีสมาธิความเป็นหนึ่งแห่งอารมณ์เดียวจะเรียกว่าเอ เอกคตาอารมณ์หรือเอกคตาจิต ตรงนี้คนเราส่วนมากจะอยู่ไม่ค่อยได้ จะอยู่ยากด้วยเพราะไม่คุ้นเคย ถ้าเคยอยู่แล้วก็จะสบายเพราะมันเป็นที่ให้เกิดความรู้สึกมีความสงบ นั้นเรามาปฏิบัติธรรมก็ต้องการความให้เกิดความรู้สึกมีอาการของความสงบ แล้วก็มาฝึกตัวฝึกตนอย่างนี้อยู่อย่างมี การเป็นอยู่แบบ เรียกว่ามีความเชื่อ เชื่อในคุณ ในคุณของพระรัตนตรัย ที่เราเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่การพัฒนาขึ้น อยู่ที่เรามีการปฏิบัติให้มันมีขึ้นเป็นขึ้น ถ้าเป็นลักษณะของภาคบัญญัติท่านเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้านั้นจะต้องประกอบไปด้วยองค์สาม ที่เราเรียกว่าปัญญาคุณหนึ่งวิสุทธิคุณหนึ่งและก็มหากรุณาธิคุณหนึ่ง ปัญญาคุณ สัมมาทิฏฐิ เป็นภาษาก็เรียกว่าแสงสว่าง แสงสว่างนี้ ช่วยให้ความสะดวกในอริยบทต่างๆจะยืนจะเดิน จะนั่งถ้ามีแสงสว่างแล้วจะไม่มีความรู้สึกมีอะไรเป็นอุปสรรค เราเดินถ้าแสงสว่างนำพามันก็สะดวก อันนี้ก็เหมือนกันสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก อันประกอบไปด้วย เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรม ที่ทำให้เกิดความรู้สึกมีภูมิคุ้มกัน ก็มา มา เรียนรู้กันบ้างว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้เรื่องอะไรหรือเรื่องของสภาพ ที่มันเป็นส่วนหนึ่งของความจริงของสัจธรรม แต่พูดถึงเรื่องสัจธรรมที่ท่านรู้นั้น เป็นคำพูดก็บอกว่าทุกข์นี่แหละคำว่าทุกข์นี่เราก็มองในแง่ว่า เป็นส่วนที่เราไม่ปรารถนากัน แค่ทุกข์กายนี่เราก็ยังมองไม่เห็น คนเราในเรื่องของสุขภาพด้านร่างกายมันมีความทุกข์อยู่ตลอด ทุกข์เพราะความหิวนี่ก็เป็นทุกข์แล้ว ทุกข์เพราะความรู้สึกของความรู้สึกที่ตรงกันข้าม แต่เราก็เห็นเป็นความสุขแต่พระพุทธเจ้าท่านก็มองในแง่ว่ามันมีแต่ทุกข์เท่านั้น อันนี้ก็พอมองเห็นได้ในด้านมีส่วนเกี่ยวข้องกับด้าน ความรู้สึก นั้นสติ ปัญญาก็รอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ที่เรียกว่ารู้ ในอริยสัจธรรมทั้งสี่รู้เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่อง ความดับเสียเรื่องความทุกข์และการดำเนินอย่างมีความรู้สึกไม่มีความทุกข์ไง ก็นั้นก็ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญญา เรียกว่าอริยสัจธรรมอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในสภาพที่เรามีส่วนของการเกี่ยวข้องนี่แหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของคุณของพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้ายังมา มีส่วนการกำจัดวาสนา ที่มันเป็นส่วนกิเลสตัณหาอบรมมาเป็นเวลานาน แล้วก็มีคุณธรรมที่เป็น ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นวิหารธรรมเป็นแก่นสาร วิหารธรรมก็หมายถึงความเมตตา และก็ความรู้สึกกรุณามุทิตาอุเบกขา นี่แหละ เป็น วิหารธรรมของการเป็นอยู่ของ ของท่าน นี่ก็ถือเป็นคุณเรียกว่าวิสุทธิคุณ แล้วก็ยังมีส่วนมีความรู้สึกเมตตาหาขอบเขตไม่ได้ เห็นสภาพของอยู่ในส่วนของความไม่สมบูรณ์มีจุดด้อย ท่านก็อยากแนะนำสั่งสอน อยากให้รู้จักใช้ชีวิตในทางให้มีคุณค่า ก็ยังทุ่มเท ทุ่มเทเสียสละไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากออกแนะนำสั่งสอน คำว่าแนะนำสั่งสอนนั่นก็ไม่ใช่ว่าจะถูกใจกับทุกคน บางคนก็ปฏิเสธปฏิเสธแล้วก็ยังไม่ไม่พอยังผูกอาฆาตด้วย เหมือนกับว่าตั้งหลักการบอกว่าทำอย่างนี้ แต่เขาไม่พอใจเขาก็ถือว่าเป็นการขัดผลประโยชน์ของเขาอีก มันก็เลยเป็นเหตุเป็นเป็นส่วนให้เกิดศัตรูขึ้นมาเพราะไม่พอใจ แต่ท่านก็ไม่ท้อแท้ถือว่าเป็นเรื่องของ สัตว์โลกจะต้องมีส่วนของวิบากอันเกิดขึ้นจาก ผลของการกระทำเรียกว่าวิบากกรรมก็ว่าได้ ก็ต้อง วางความรู้สึกลงจุดนั้นก็ไม่ได้รังเกียจเขาเป็นสิทธิของเขาต้องจะแสดงออกเขาพอใจก็เป็นเรื่องของเขาไม่พอใจก็เป็นเรื่องของเขา เขาก็ท่านก็มีคุณธรรมอย่างนี้นี่ที่เราเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้า แต่คุณของพระธรรมนี่ พูดถึงคุณของพระธรรม ทุกคนก็มีธรรมกันอยู่ มีกุศลธรรมบ้างมีอกุศลธรรมบ้าง กุศลธรรมก็เป็นส่วนของ ที่เราเรียกว่าส่วนของ สิ่งที่มีคุณ ให้เกิดความรู้สึกที่เป็นประโยชน์ ก็ท่านเรียกว่ากุศลธรรมเช่นจิตใจอากับกิริยาคุณธรรมที่มีส่วนของความ รู้สึกเอื้อเฟื้อจนเป็นเหตุให้เกิดการเสียสละ ช่วยเหลือเกื้อกูลนี่มันก็เป็นกุศลธรรม แต่ว่าความรู้สึกเมตตาอย่างนี้ มันก็ยังมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกยัง บางบกพร่องเมตตาก็ต้องมีอุเบกขา ถ้าไม่มีอุเบกขาเมตตาก็อาจจะเป็นอันตราย ทำนองนี้ก็ต้องดูกันอย่างนี้ ฉะนั้นสภาวะธรรมที่เราเรียกจะเป็นกุศลธรรมก็ตามอกุศลธรรมก็ตาม แต่มองในแง่ให้เกิดความรู้สึกในทาง ทำความเห็นให้ถูกเป็นอนัตตธรรมขึ้นมา ให้เห็นเป็นอนัตตธรรม ว่าไม่มีอะไรเป็นแต่สภาวะของอนัตตธรรม มันก็จะทำให้มีอารมณ์คลายมีความรู้สึกเบา นี่ก็เป็นคุณธรรม ส่วน อีกคุณหนึ่งก็เรียกว่าคุณของพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็อาศัยการกระทำพวกเรานี่แหละ พระสงฆ์พระสงฆ์โดยสมมุติ สมมุติสงฆ์ก็หมายถึงผู้เสียสละมาดำรงความเป็นอยู่ ตามพระธรรมวินัย ที่มันเป็นหลักของการเป็นอยู่แบบมี มีหลักการ นี่ก็เป็นพระสงฆ์เหมือนกันพวกเราก็เป็นหมู่ เรามีลักษณะของการอยู่ อย่างมี การเกี่ยวข้องกับหมู่ เพราะเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์สังคม สัตว์สังคมก็ต้องอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม สื่อที่มีส่วนให้มีการเป็นอยู่ในการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม มันก็เป็นอุปกรณ์อยู่ อย่างเรามีตาก็ได้เห็นมีหูก็ได้ฟัง มันก็เป็นเรื่องของสื่อที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมอารมณ์ที่อยู่รอบข้าง ก็ดูกันอย่างนั้น เรามาปฏิบัติตามรูปการตามรอยที่เราเรียกว่ารอยของพระอริยเจ้าไม่ใช่รอยเท้ารอยของการดำเนินชีวิตสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดี ดีด้วยอะไรก็ดีด้วยความเป็นผู้มี มีการดำเนินชีวิตแบบมี มีศีลภาษาเรียกว่ามีหลักของการปฏิบัติ ก็มาปฏิบัติกันอย่างนี้ ปฏิบัติกันอย่างมีความรู้สึกมีศีล มันก็เหมือนกับว่ามัน ทำให้เกิดความรู้สึกปกป้อง ไม่ให้เกิดโทษเกิดอันตราย แล้วก็มาปฏิบัติอย่างอุชุปฏิบัติโนปฏิบัติตรงตรงเข้าไปให้เกิดความรู้เห็น ในเรื่องของการปฏิบัติต่อสังคมอารมณ์ที่อยู่รอบข้างตาเห็นก็ต้องมีสติหูได้ฟังก็ต้องมีสติ คำว่ามีสตินั้น เกิดความรู้สึกอะไรขึ้น ตาเห็นมันก็มีอันตรายได้ มีคุณได้ ทำนองนั้นถ้าเห็นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา บางทีมันก็เกิดเป็นเป็น เป็นอันธพาลขึ้นมาก็ได้ นั้นเราก็ต้องสังวรผู้ปฏิบัติก็ต้องอยู่ด้วยความเป็นผู้มีธรรมคือการสังวรสำรวม อันนี้ก็เป็นหลักของการปฏิบัติทั้งนั้น นี่คุณของพระสงฆ์ก็เป็นอย่างนี้อาศัยการเป็นอยู่แบบมีหลักของพระธรรมวินัยก็เหมือนพวกเรามาปฏิบัตินี่แหละ วันหนึ่งการดำเนินชีวิตของเราในส่วนของการดูแลสุขภาพวันละครั้ง แต่การสำรวมสังวรนั้นก็ต้องอยู่ในอริยบท ทั้งสี่ มีสติฝึกหัดแต่ว่าการปฏิบัติเรานั้นเป็นสังคมมันก็ต้องปฏิบัติแบบรวมกลุ่ม แบบแยกกลุ่ม แบบรวมกลุ่มคือเวลาเรากำหนดเวลากัน อย่างตอนเช้าเนี่ยเราก็กำหนดเวลามีการนั่งสมาธิฝึกหัดปิดทวารด้วย คำว่าปิดทวารทวารมันก็ทวารทางตาเขาเรียกว่าจักษุทวารทวารทางหูโสตทวาร แล้วก็ปิด ตาเห็นก็ระมัดระวังหูได้ฟังก็ระมัดระวังดูตัวเองว่าโลกธรรมเข้าทางไหน มันก็เข้าทางระบบสื่อนี่แหละ โลกธรรมทั้งแปดก็สุขทุกข์นั่นเอง ถ้าสรุปลงแล้วก็มีเรื่องสุขเรื่องทุกข์ ถ้าสรุปลงให้อยู่ในคันลองที่เป็นธรรมจริงๆแล้วก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นนะมีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไป ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ให้ เกิดความสงบได้ทุกอริยบท แล้วก็มาฝึกหัดอย่างนั้นก็เป็นลักษณะของการเป็นอยู่ แต่ก็เมื่อมีการรวมกลุ่มเวลามานั่งสมาธิ เวลาเรามาอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ก็พูดก็ให้น้อยๆลง พูดอย่าให้พูดแรงและก็พูดในรูปแบบของผู้ปฏิบัติไม่นำเอา อดีต การดำเนินชีวิตมาปรารภ บางคนก็เอาวัตถุที่มีส่วนผูกพัน เกี่ยวข้องนั่นแหละมาปรารภจนเป็นเหตุให้เกิดความพะวง เราก็มาทิ้งมันออกมาสลัดมันออกมากำหนดอารมณ์ของการเป็นอยู่แบบอนาคลิก ผู้ไม่มีเย่าเรือน แล้วก็มากระดำเนินอย่างนั้นเราไม่ผูกพันอะไรและไม่มีใครจะเป็นที่พึ่งของเราได้ เราก็ต้องฝึกอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ก็ฝึกอย่างนั้น คอยฝึกตนนั่งก็ให้ มีการนั่งแบบผู้สำรวมยืนก็เหมือนกัน อยู่ยืนอย่างผู้มีศีลเดินอย่างผู้มีศีล คนเดิน มีศีลมันงาม เดินมีสติคำว่าศีลก็คือสติสติวินัยภาษาหนึ่งท่านพูดอย่างนั้น สติแต่ว่ามันเป็นวินัยมันเป็นศีล ถ้า ถ้าสติมันสมบูรณ์จริงๆถ้าเรียกว่าเกิดความบริสุทธิ์ เกิดความบริสุทธิ์สุทธิปัจสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัว ถ้าวกเข้ามาอย่างนี้แล้วโอ้มันเกิดความรู้สึกเห็นประโยชน์ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาร่วมกัน วันนี้ก็ เวลานั่งสมาธิแล้วก็มีกำกันหนดกันขึ้นแล้วก็มีการปรารภเรื่องคุณความดี มีการทำวัดสวดมนต์อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรากำหนดกันมาประพฤติมาอบรมบ่มนิสัยเพื่อให้ได้ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาในรูปแบบของคุณธรรม ของอาศัยอย่างนั้น